ธุรกิจออนไลน์นะครับบนโลกออนไลน์เปลี่ยนไปเยอะมากเลยในการที่จะสร้างตัวโมเดลของธุรกิจนะครับจากยุคเดิมๆที่เราเข้าใจกันนะครับคนละเรื่องกันแล้วนะครับและที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือตัวระบบโมเดลเก่านะครับที่ใช้งานกันมานานมากแล้วนะครับหากมีสินค้าหรือบริการใดเราก็นำไปสร้างตัวระบบเว็บไซต์หรือ sales page แล้วก็ดึง traffic เข้ามาไม่ว่าจะเป็นจากเอ่อ Facebook Instagram เอ่อ Twitter YouTube นะครับเข้ามาให้ลูกค้าซื้อเลยนะครับซื้อสินค้าเลย Product Service ต่างๆก็ไปแสดงอยู่ตรงหน้า sales page เลยแล้วหลังจากนั้นก็คือต้องการให้ลูกค้าซื้อแล้วก็จ่ายเงินนั่นก็คือเป็นโมเดลเก่านะครับซึ่งไม่ work แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโมเดลใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงและสร้างตัวระบบอัตโนมัติสร้างแรงเฉื่อยของเม็ดเงินให้เกิด เม็ดเงินวิ่งแบบต่อเนื่องทำยังไงครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับช่อง Automate Income เนี่ยนะครับเเป็นการสื่อสารเทคโนโลยีในการทำธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่ และการสร้างระบบ System ในการที่จะเดินเกมธุรกิจนะครับสามารถไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจใดๆก็ได้ที่เราจะนำไปสร้างตัวออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ในโลกยุคต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวธุรกิจ Affiliate นะครับจะทำให้พี่น้องเริ่มต้นจาก ต้นทุนที่น้อยกว่ามากๆในการที่จะไปเชื่อมต่อสินค้าทั่วโลกเลยหากเราต้องการที่จะทำธุรกิจแน่นอนว่าต้นทุนในการเริ่มต้นทำธุรกิจสำคัญมากๆและองค์ประกอบสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความรู้หากเราไม่มีความรู้แล้วกระโดดเข้าไปทำธุรกิจออนไลน์ตามความรู้สึกของเราเองตามข้อมูลที่เราไปหามาเองนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงหรือ มีประสิทธิภาพได้ระดับไหนนะครับแล้วก็เกิดการทดลองนะครับจะเสียเวลามากๆหากผิดที่ผิดทางนะครับรับรองว่าเงินที่ เราพยายามที่จะหาเข้ามานะครับมันอาจจะเสียเวลาแล้วก็ทำให้เกิดการ loss เม็ดเงินต่างๆที่เราลงแรงไปในการที่จะไปหาการสร้างตัวระบบธุรกิจขึ้นมานะครับและสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารกับ พี่น้องตอนนี้นะครับก็การเป็นการสร้างตัวธุรกิจนะครับที่ มีประสิทธิภาพสูงในการที่จะเดินเกมในยุคต่อไปนะครับในการที่จะวางระบบกันเขาวางกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับในระบบเก่านะครับธุรกิจ ออนไลน์นะครับ เวลาขึ้นมาบนโลกออนไลน์ทุกคนต้องการที่จะทำให้ผู้คนเห็นว่านี่ product ของฉันคือตัวนี้ service บริการของฉันคือตัวนี้ก็เกิดการสร้างตัวเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ Product จะเกิดการ นำตัวสินค้าบริการต่างๆไปขึ้นออนไลน์บนเว็บไซต์หรือ sale page ตัวนั้นนะครับหลังจากนั้นเขาก็ดึง traffic เข้ามา traffic ตัวนี้อาจจะมาจาก Facebook ซึ่งเมื่อก่อนทำงานได้ผลประสิทธิภาพคุ้ม มากในยุคเริ่มเริ่มของ Facebook นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย มี cost ต้นทุนสูงมากๆในการที่จะทำให้เกิดการซื้อเกิดขึ้นมาใน Facebook ดังนั้น การที่เข้าไป bid ad แข่งราคากันนะครับก็จะทำให้ คุ้มค่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับและนี่ก็คือตัว traffic ที่วิ่งเข้ามาหลายๆคนใช้วิธีการนี้นะครับและก็ต้องการให้เกิดการซื้อขึ้นมานะครับเมื่อลูกค้าเข้ามาผู้สนใจเข้ามานะครับซื้อเพื่อให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมาทันทีนี่คือโมเดลเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์นะครับหรือเป็นการที่ปิดการขาย product สินค้าบริการ รูปแบบเดิมๆนะครับ เรามาดูกันนิดหนึ่งว่า สิ่งที่ได้ผลลัพธ์สูงมากนะครับ Amazon เป็น บริษัทที่เติบโตเร็วมากๆแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจ ไม่สู้จะดีนักนะครับในช่วงที่ผ่านมา Amazon ก็ยังเติบโตแล้วก็ออนไลน์ตอบรับสิ่งนี้ ได้ผลมากๆในขณะที่วิกฤตการณ์โควิดกำลังดำเนินต่อไปนะครับ แล้วคำถามก็คือ Amazon มีโมเดลอะไรล่ะในการที่จะทำให้บริษัทเขาโตขนาดนั้นนะครับ Amazon มีตัว Flywheel ตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนการเติบโตของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเขาสร้างระบบ System ขึ้นมานะครับแล้วก็ดึง traffic เข้าสู่ตัว seller ที่ผู้ขายที่อยู่ใน Amazon นะครับแล้วก็ select สินค้าในนั้นเนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยเขามุ่งเป้าไปที่ customer experience นะครับหลังจากที่ customer ใช้งาน product สินค้าแล้วมีความรู้สึกโอเคนะครับในราคาที่ถูกต้องจะเห็นว่ามีการเชื่อมต่อไปที่ตัว low cost structure นะครับแล้วก็ lower price เป็นตัวหลัก ทำให้ลูกค้าใหม่ๆดึงเข้ามาในระบบนะครับมากยิ่งขึ้นนี่คือ flywheel ของตัว Amazon ซึ่งทำให้ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยเกาะติดอยู่บริเวณนั้นนะครับสร้างเป็นระบบ System ขึ้นมานะครับ ในขณะเดียวกันของ Tesla นะครับของ Tesla ก็ใช้ตัว ระบบคอนเซปต์ ในลักษณะที่ มุ่งเน้นไปเรื่องเทคโนโลยีนะครับกับ value ของเทคโนโลยีเทคโนโลยีในการที่จะเป็นผู้นำนะครับโดยที่ Tesla นะครับ ต้องการให้ลูกค้ามีประสบการณ์ เกี่ยวกับแบรนด์ Tesla ทางด้านเทคโนโลยี เป็นจุดสำคัญนะครับแล้วก็บอกต่อกันว่าตัว Tesla เนี่ยนะเป็นตัวที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ทำให้เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกต่างๆของรถไฟฟ้าเนี่ยมัน สามารถที่จะตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ แล้วเขาค่อยๆสเกลขึ้นในโมเดลของ Tesla โมเดลต่าง ๆ นะครับ โดยที่เชื่อมต่อไปยังตัวนวัตกรรมตัว Innovation นะครับ เชื่อมต่อไปยังตัวระบบพลังงาน ซึ่ง Tesla ก็มีตัวพลังงานนะครับ เอ่อ Energy ด้วยเหมือนกัน ในการที่จะเชื่อมต่อกลับมาในตัว Customer Experience นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ตามบ้านหรือระบบชาร์จต่างๆ ที่เขา provide เอ่อ extra เข้าไปนะครับ และนี่ก็คือตัวระบบที่ถูกวางไว้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกาะติดกับตัวแบรนด์ของ Tesla เห็นไหมครับ ทุกอย่างมี System มีระบบนะครับ ไม่ใช่อยู่ออนไลน์เรากระโดดขึ้นไป แล้วก็ทำอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นกระบวนการที่ ผมอยากให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่าง Apple นะนะครับ Apple รุ่นเก่านะครับเขาใช้ตัว Old Business Model นะครับ เป็นธุรกิจยุคเก่าของ Apple คือเปิดหน้าร้านแล้วเอาของไปวางในนั้นเลยนะครับ แล้วให้ลูกค้ามาสัมผัสมาใช้สินค้าต่างๆของ Apple นั่นคือเป็นโมเดลเก่านะครับ หลังจากนั้น Apple เนี่ยได้พัฒนาระบบ Ecosystem ขึ้นมานะครับ มากยิ่งขึ้น Advanced มากยิ่งขึ้นในการที่จะให้ลูกค้าเข้ามาสัมผัสกับตัวระบบของ Apple นะครับ และแน่นอนกระบวนการนี้เขาต้องการที่จะวางตัวระบบซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มให้ลูกค้าเข้ามา อยู่ในระบบ Ecosystem ของเขานะครับ เมื่อดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มัน support กับ Apple นะครับ อุปกรณ์ที่ support กับ Apple นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อไปยังทั้งโทรศัพท์ ทั้ง iPod ทั้ง ตัวระบบต่างๆของ Apple ตัวนาฬิกาต่างๆที่เขาออกมารุ่นหลังๆนะครับ ก็จะต้องถูกเชื่อมต่อกับตัวระบบ Ecosystem นี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการที่จะดึงผู้คนเข้าสู่ Ecosystem เนี่ยเพื่อที่ต้องการให้ ลูกค้าอยู่ในระบบนิเวศของ Apple และสามารถที่จะซื้อ Product Cross ไปมาในนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งทำให้ Apple โตเยอะมากๆเลยในโมเดลลักษณะอย่างนี้นะครับ เอาครับ ถ้าเราเป็นบุคคลทั่วไปล่ะที่ ฝันว่าจะทำธุรกิจออนไลน์ และทำให้เงินมัน เกิดขึ้นในระบบออนไลน์นะครับ เราก็ต้องมีระบบของเราเช่นกันนะครับ ต้องมีกลยุทธ์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไปสมัครเว็บไหน แล้วก็ มาทำเงินกันเลยอะไรอย่างนี้มันยังไม่ใช่กระบวนการที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องหาวิธีการในการวางระบบนะครับ หากเปรียบเทียบกับโมเดลธุรกิจยุคเก่าแล้วจะเห็นว่าเป็น แนวคิดง่ายๆ เป็นยุคเริ่มต้นของตัวอินเทอร์เน็ตออนไลน์ business ที่ใช้ตัว sales page เข้ามา แล้วก็ดึง traffic เข้ามาซื้อกันเลยนะครับ นั่นเป็นตัวยุคเก่าที่ ใช้ได้ผลน้อยลงเรื่อยๆนะครับ หากเป็นตัวระบบ Automate Business Model ที่เรากำลังจะสื่อสารและทำความเข้าใจให้เรียนรู้กันอยู่นะครับ เป็นโลกยุคอนาคตที่เราทำยังไงล่ะ ให้เกิดการลำเลียงของเม็ดเงินแบบอัตโนมัติขึ้นมา ตรงนี้ท้าทายมากๆนะครับ หากนำตัวระบบธุรกิจเข้ามานะครับ จะเห็นว่าเราจะสร้างตัวกระบวนการแรกก่อนนะครับ ก็คือตัว opt-in page opt-in page คืออะไร คือเพจที่ตัว traffic ผู้คนที่อยู่ external traffic นะครับวิ่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตัวจาก Facebook จาก YouTube จาก Instagram จาก TikTok ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ วิ่งเข้ามาสู่ตัว opt-in page ตัวนี้ ให้รู้ว่า อ๋อ เรามี service บริการ Product อะไร ซึ่งเขายังไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เข้ามายังใหม่มาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะเก็บอะไรไว้ก่อนครับ list ข้อมูล list building ตรงนี้ต้องทำก่อนนะครับ ไม่ใช่ขายกันเลย มาหน้า sales page แล้วขายกันเลย ไม่ใช่เป็นวิธีการที่ยังผิดพลาดอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัว fast traffic ในระดับที่ หนึ่ง ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ จะถูกสร้างตัว list building ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ต้องสื่อสาร communication กับเขานะครับ ว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาจะได้ value อะไร และเขาจะได้ประโยชน์อะไรสูงมากยิ่งขึ้นในการที่จะเข้ามาในตัวระบบสินค้า service บริการของเรานะครับ นี่คือการ communicate หลังจากการ communicate แล้วนะครับ ก็จะทำให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้น เข้าใจว่าโอ้นี่คุณค่าตัวนี้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นจากเมื่อก่อนยังไม่เข้าใจเลย ยังไปงงๆกันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่เลยว่า ความเข้าใจอาจจะไปเป็นอีกแบบหนึ่ง หรืออาจจะไม่รู้เลยว่ามีตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสื่อสาร communicate มากยิ่งขึ้น ข้อมูลมากยิ่งขึ้น เขาก็สามารถตัดสินใจซื้อเป็นการ convert นะครับ conversion ก็คือทำให้เกิดเม็ดเงิน เกิดการซื้อ เกิดการปิดการขายหรือผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ เมื่อเกิดการ communicate แล้วเกิดการ convert คือซื้อสินค้านะครับ ก็หลังจากนั้นเราจะสร้างตัว tribe building ขึ้นมา นั่นก็คือตัว community ที่เราจำเป็นต้องสร้างในการสื่อสาร ข้อมูลชุดใหม่นะครับ เหมือนระบบของ Apple เห็นไหมครับ เขาจะสื่อสารข้อมูลชุดใหม่ และก็สามารถที่จะ cross ไปมาในการซื้อ Product สินค้าตัวใหม่ขึ้นมาได้ทำให้โตโตขึ้นเยอะมากเลย ซึ่งระบบอย่างนี้เราต้องวางนะครับ ถามว่าซับซ้อนไหม มันเป็นอะไรที่ หากเรายังไม่คุ้นเราอาจจะดูโอ้มันมันมันมีระบบการ flow แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น traffic นะครับด้านหน้าเนี่ยเเป็นจุดที่มันมีระดับของมันอยู่นะครับ traffic ที่วิ่งเข้ามามันมีหลายเกรดหลายระดับนะครับ หากเเราสร้างตัวระบบ opt-in page นะครับ สื่อสารออกไปรูปแบบใดนะครับ traffic ที่วิ่งเข้ามาจะระบุเกรดของ traffic ในรูปแบบนั้นโอเคนะครับ ดังนั้นตัว traffic นะครับยังสามารถที่จะ scalable ก็คือทำให้มันขยายใหญ่โตมากยิ่งขึ้นเนี่ยทำยังไง แล้วก็ทำยังไงให้มัน มีความต่อเนื่องมั่นคงวิ่งเข้ามา consistent นะครับ แล้วก็อิสระคำว่าอิสระก็คือยังไง หลายๆคนเอาหน้าเพจไปผูกไว้กับตัว Facebook หรือตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เวลาเขาปิดการมองเห็นก็จบกันเลยธุรกิจก็คือจบเลยนะครับ ไม่มีอะไรสามารถที่จะไปแก้ไขได้เพราะทำไมครับ คนอื่นคุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวระบบ opt-in page นะครับอของเราเองนะครับ communication และก็ tribe building เนี่ยเป็น system ของเราเอง เมื่อ เอเป็นอิสระอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าพรุ่งนี้ Facebook จะปิดแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่น หรือเปลี่ยนเป็น Metaverse หรือไม่มี Metaverse แล้วไม่มี Facebook แล้วมีตัวอื่นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลตรงนั้น เพราะสามารถที่จะเชื่อม traffic นะครับเข้าไปสู่ตัวแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียใหม่นะครับโดยใช้ตัว opt-in page และระบบ System ของเราเอง ดังนั้น traffic ที่ใช้ก็คือเป็นการดึง external traffic เข้ามา แล้วเข้าสู่ internal traffic ของเราก็คือใน list building นั่นเองนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ หลายคนยังไม่เข้าใจว่าออนไลน์ จะไปเอาเงินกันเลยนะครับ แล้วก็ขายสิไลฟ์สดขายไปเลยขายไปเลย แล้วก็ปิดการขายในนั้นเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยจะเหนื่อยไม่หยุดนะครับ แต่หากเรามีระบบ System นะครับ และทำให้มันโตเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยเม็ดเงินมันจะไหลเข้ามาอีกหลายเท่าตัวเลย จากตรงจุดนั้น แต่เราต้องวางระบบกันนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นกระบวนการนี้นะครับเราฝึกกันในตัวระบบ AUTOMATED INCOME นะครับ กระบวนการของอตัว Fast Result Traffic เนี่ยครับวางระบบยังไง เข้าสู่ระบบ Opt-in Page ยังไง ในเลเวลที่ หนึ่ง แล้วก็ Retarget หลังจากนั้นเข้าไปที่ตัว Bridge Page นะครับเชื่อมต่อยังไงล่ะ ในการที่จะปิดการขาย หากเป็น affiliate เราเชื่อมต่อ Product สินค้าของคนอื่นนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง หรือหากเรามีคอร์สสร้างคอร์สขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอีกอีก สอง เท่านะครับในการที่จะเราสร้างเม็ดเงินขึ้นมา แล้วเป็น Product ของเราเองเป็น digital Product ซึ่งตัวคอร์สก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้อีก จุดหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็ Product ของผู้อื่นก็สร้างเม็ดเงินได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเข้ามา ซึ่งเราจะวางระบบและก็ศึกษาทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับในการที่จะสร้างตัวธุรกิจที่เดินเกมในระยะยาวขึ้นมานะครับในส่วนที่ สอง ระดับที่ สอง ก็เป็น strategic scale นะครับเราจะเรียนรู้ทำความเข้าใจในการที่ยกระดับไปอีกระดับหนึ่งในการที่จะสร้างตัวตัว opt-in page อีกรูปแบบหนึ่งในเลเวลที่ สอง แล้วก็ bridge page ในเลเวลที่สองนะครับทำให้เกิดผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นในการที่จะสร้างตัวระบบ tribe แล้วก็ community ในเลเวลที่สองนะครับแล้วก็นำทางไปสู่การ dominate นะครับคือ dominate รวบ คุมรายละเอียดพื้นที่ niche ของเรานะครับแล้วก็เข้าสู่ตัว opt-in page แล้วก็ bridge page เข้าสู่ระบบเลเวลที่ สาม แล้วก็ดึง external traffic เข้าสู่ internal traffic เข้าสู่ flywheel ด้านขวามือ flywheel ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับในเลเวลที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับจะหมุน spin เหมือนกับของตัวรายละเอียด ที่ Amazon ทำสำเร็จไว้แล้วนะครับ และนี่คือกระบวนการที่เราต้องทำไมครับ ศึกษาทำความเข้าใจว่ากระบวนการระบบอย่างนี้นะครับนำมาประยุกต์ใช้กับสินค้าอะไรก็ได้ที่น้องสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ และระบบธุรกิจที่มีอยู่ตอนนี้เพื่อให้ยกระดับฝ่าแนววิกฤตไปให้ได้ และแน่นอนนะครับ หากเรายังใช้โมเดลธุรกิจรุ่นเก่าอยู่มันการแข่งขันมันจะ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผู้คนไม่ได้ซื้อใน sales page ล็อตแรกนะครับ ในการที่เข้ามาผู้คนจะต้องเอ่อเอ่อ ให้ความรู้เขานะครับ แล้วเขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นก่อน ถึงจะ เอ่อเริ่มที่จะ มีความน่าเชื่อถือ trust เกิดขึ้น เมื่อ trust เกิดขึ้น เขาก็จะซื้อสินค้า service บริการนั้นนะครับ ดังนั้นตัวระบบ affiliate marketing นะครับ เป็นจุดที่หลายๆคนสามารถที่จะเข้ามา แล้วสามารถที่จะเริ่มวางระบบพวกนี้นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพหากเข้าใจ หากเรียนรู้ แล้วก็เข้าใจนำไปประยุกต์ใช้ลงมือทำนะครับ ก็จะสร้างเม็ดเงินได้สูงมากๆนะครับ เข้ามาที่ Line at พิทักษ์ AI นะครับ เข้ามาดูระบบกันว่า เราสร้างตัวระบบยังไงนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า AI นะครับ ก็จะ ทำให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้น ในการที่จะเริ่มลงมือวางระบบการทำธุรกิจออนไลน์ของจริงนะครับ ที่ถูกต้องเขาทำกันยังไง ต่างประเทศเขาทำเงินกันได้เยอะเนี่ยเขาทำยังไง แล้วเราก็เชื่อมต่อไปเป็น ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศสร้างคอร์สของเราเองในประเทศเชื่อมต่อไปยังตัวต่างประเทศของระบบ affiliate เป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถที่จะดึงเข้ามา สองสาม เส้นทางเป็น multiple เข้ามาและทำเม็ดเงินให้เกิดขึ้นเยอะมากในตัวระบบนะครับครับรายละเอียดพวกนี้นะครับเราจำเป็นต้องศึกษาทำความเข้าใจด่วนนะครับ วิกฤตต่างๆโถมเข้ามาหลายทิศทางนะครับ เริ่มสร้างตัวระบบ system ของเราเองนะครับ จะทำให้เรา ฝ่าแนววิกฤตต่างๆไปได้นะครับ ถ้าเข้ามาที่ Line แอดพิทักษ์ AI ครับครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ